ข้ามรถว่าทางนี้ก็แม่น สวัสดีค่ะพี่น้องไปเดือนนั้นมายางอยู่ แถวอันกองทัพบกนี่ กำลังสิไปอัน อันพระรามหก นี่ ซอยนี่ล่ะเข้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธกับซอยนี่ล่ะเด้อพี่น้องเลย ไปเดินยางอยู่นี่ นี่แหละถนนพระรามหกนี่ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่งยามมื้อคืนถนนพระรามหก อันนั้นฟังทางคุณมันเป็นนั่นกระทรวงการคลังต่างนา นั่นเขาเขียนมาพระรามหกอยู่นั่น ไปเดินมาจากตลาดทางรถไฟ เลยอัน รีวิวถนนให้พี่น้องเขาเบิ่งยามมื้อ ยามมื้อแลงยามค่ำๆนี่ล่ะ กำลังสิย่างเมียบ้าน ย่างเมียบ้าน มาสองคนกับธนากรธนากรกำลังย่างอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ดู ทางพุ่นเงินกระทรวงการคลังในพี่น้องทางพุ่น คลองน้ำประปาเดี๋ยวไปเดินกับข้ามน้ำประปาไปทางพุ่นข้าข้ามทางไปทางพุ่น เดี๋ยวก็สิฮอดแล้วล่ะ อันนี้ย่างผ่านหน้าโรงเรียนสามเสน อยู่หัวโรงเรียนสามเสนตอนนี้ สามเสน นี่ ไปเดินย่างผ่าน พี่น้อง นี่ยังนั่นนะผ่านนี่ยังน่ะ ศูนย์ยังน่ะ ศูนย์ยังเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ศูนย์นั่นนั่นศูนย์ดาราศาสตร์พี่น้องเดี๋ยวสิไปอันพุ่นข้างหน้าพุ่นน้องไปเป็นโรงเรียนสามเสน บอกพี่น้องผิดอีกละ สวัสดิการกองทัพบกพี่น้อง ขึ้นสะพานข้าม ขึ้นขึ้นสะพานลอยแม่นบ่
จ้า
อ๋อ ขึ้นสะพานลอยพี่น้อง ขึ้นสะพานลอย โอ้นี่โรงเรียนสามเสนนี่ทางเขาประเด็นเคยมา อันนี้เคยมา เอาของมาส่งน้อง เขาป้องนี่ล่ะ ประเด็นเคยเอาของมาส่งน้องอยู่ตอนประเด็นขามมาตอนนั้น น้องลืมก็เลยขามมา มาเอาของมาส่งน้องอยู่หม้องนี้ล่ะประเด็นเข้าประตูนี่ล่ะ อันนั้นข้ามไปทางพุ่นก็แม่นตลาดนัด ไปทางพุ่นก็แม่นนั่นนั่นเด้พี่น้อง นี่อีกสะพานหนึ่ง ประเด็นก็สิขึ้นสะพานนี่สะพานลอย ประเด็นก็สิขึ้นสะพานลอยนี่ละ นั่นเด็กๆน้อยโรงเรียนสามเสนเขาเลิกแล้ว เขามาท่านพากันเมียบ้านนะ กำลังหารถขึ้นไปเมียบ้านติเด็กน้อย บรรยากาศดีจัง บรรยากาศดี อันนี้อันนี้ทางเขาพุ่นก็ไปตลาด หลังนั่น
ไปที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลัง
เออไปตลาดนัดหลังกระทรวงการคลัง พาเฮามาก็ขึ้นสะพานลอย ขอโอ้โอ้โอ้ เอาอันนี้ถืออันนี้ใหญ่นะระวังระวัง ถือนี่ใหญ่นะใหญ่จับล่าวันใด ใหญ่ยันใหญ่ตก จับเล่าขึ้น เพราะว่าขาบ่ดีหัวเข่าบ่ดี หัวเข่าบ่ดีพี่น้องเอ้ยขึ้นเล่า ขึ้นบันไดมันขึ้นยากโอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยขึ้นมาฮอดพี่แล้ว เบิ่งพี่น้อง อิหยังอ่ะ
นี่โรงเรียนสามเสน
เออสามเสนนี่หอดาราศาสตร์เขาเนาะ โรงเรียนสามเสน ขึ้นสะพานลอยแล้วพี่น้องเลย โอ้ โคนขึ้นปานลิงเลยบัดนี้ หัวเข่าบ่ดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยขึ้นมาแล้วเมียเบิ่งพระอาทิตย์พี่น้องงามงามฟ้าพระอาทิตย์คืองามเนาะเบิ่งงามเนาะ
อืม
พระอาทิตย์สิตกดินพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศพระอาทิตย์สิตกดินเบิ่งพระอาทิตย์สิตกดินงามคักโอ้พระอาทิตย์คืองามค่ะพี่น้องนะแสงเรืองแสงงามเนาะ
ขอบคุณได้ไหม
ได้ล่ะ
โรงพยาบาลไม่ใช่อยู่
โอ้ยโรงพยาบาลไม่ใช่หยุดถ่ายอันนี้งามเดี๋ยวเยสิจบคลิปอยู่หม้องนี้แหล้วเนาะจั่งค่อยงามเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเมียหลาย
<laughs>
<laughs> เว้าก็สิบ่ได้เอ้าแม่นหยังย่างง่อมๆอยู่นั่นเป็นแมวอิหยังน่ะ
แมว
โอ้แมวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อยแรงไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อผู้ใดคิดฮอดอั่นกรุงเทพมหานครก็เบิ่งคลิปป้าเดือนนี่ล่ะ Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time เพื่อนใหม่มากอะช้าๆได้พาเล่มงาม ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ